หากวันนี้นะคะคุณกำลังมองหานะคะรถยนต์ Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าถ้าหากคุณกำลังมองหารถปีใหม่อย่างเช่นปี 18 ค่ะ และเลขไมล์ไปแค่ 70,000 แท้เท่านั้นต้องคันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับโบอีกแล้วกับที่นี่ที่เดิมเต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ และแน่นอนนะคะ ถ้ามาเจอกับโบในทุกๆคลิปเนี่ยโบต้องมีนะคะรถยนต์นะคะที่น่าใช้นะคะประจำปี 2022 นะคะหรือว่ารถยนต์ที่น่าซื้อในช่วงนี้อย่างแน่นอนเขาเรียกว่าคู่ควรแก่การเสียตังค์นะคะ และแน่นอนค่ะวันนี้ค่ะคุณกำลังมองหารถยนต์เจ้าตลาดอย่างเช่นเจ้าตัว Toyota Corolla Altis 1.6G นะคะหลายๆที่เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็คงจะคุ้นตานะคะกับรถปี 17 นะคะการพอสมควรวันนี้ค่ะโบพามาเจอกับรถปี 18 กับเลขไมล์แค่ 70,000 อย่างเช่นเจ้า Altis คันนี้ค่ะ อย่างที่หลายคนทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ Altis เนี่ยสำหรับรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยก็มาได้อย่างลงตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบริเวณในกระจังหน้าที่ออกแบบมาให้รถดูใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running เรียบร้อยแล้วค่ะคันนี้นะคะเป็น body นะคะเป็นสีเทาแบบนี้ค่ะก็เป็นสีที่ใช้ได้กับทุกวันเกิดเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายแล้วที่สำคัญขายต่อราคาไม่ตกอย่างแน่นอนค่ะคันนี้นะคะเรื่องล้อแม็กเรื่องอะไรต่างๆเราก็ดูแลในเรื่องของล้อนะมาให้อย่างดีเลยค่ะนะคะแล้วก็คันนี้นะคะก็มากับ body ที่เดิมนะคะบางเฉียบเลยค่ะกระจกข้างเป็นกระจกข้างพับแล้วก็ปรับไฟฟ้าพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะคะเมื่อคุณมีกุญแจ keyless ที่เอาไว้ในกระเป๋านะคะคุณกดที่บริเวณด้านคนขับนะคะที่ประตูด้านคนขับมือจับนะคะ1ครั้งค่ะรถนะคะจะล็อกแล้วก็กระจกข้างจะพับปิดอัตโนมัติและเมื่อคุณปลดล็อกคุณก็แค่เอามือไปดึงปุ๊บนะคะกระจกข้างก็จะสามารถที่จะเปิดอัตโนมัตินั่นเองค่ะ body เดิมทั้งคันไหมเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะนะคะหลายๆคลิปตอนนี้เนี่ยโบมักจะให้ทุกคนดูในเรื่องของตัว body กันให้มากขึ้นแล้วกันนะคะเพราะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงอยากจะแบบดู body นะคะเพิ่มเติมนะจากที่เรารีวิวไปแต่ก็ต้องบอกว่าเนี่ยทุกคนดูดิเห็นปะยางขอบประตูมันแน่นมากเลยแน่นจนบางทีโบไม่อยากจะแกะเลยเพราะเดี๋ยวมันจะเสียรูปเนาะข้อดีของการมียางขอบประตูก็ต้องบอกว่าเขาก็มีเอาไว้นะใช้สำหรับการเก็บเสียงบริเวณด้านนอกเข้ามารบกวนในรถหรือว่าการเก็บกลิ่นนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดึงยางขอบประตูบ่อยๆหรือดึงมากๆโดยที่ไม่จำเป็นเนี่ยนะคะมันอาจจะทำให้ยางมันเสื่อมได้และสุดท้ายพวกกลิ่นหรือว่าเสียงต่างๆมันก็จะเข้าไปรบกวนในรถนะคะได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ เรื่อง body เนี่ยทุกคนไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะเรามีการรับประกันให้ body ตัวถังไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้อย่างแน่นอนและนี่คือสิ่งที่ยืนยันค่ะว่าเจ้าคันนี้เป็นตัวปี 18 แท้ก็เป็นในเรื่องของแผ่นเพจค่ะคันนี้นะคะทุกคนขาผลิตนะคะ August นะคะเดือนสิงหาปี 2018 เนาะเป็นปีคศค่ะนะคันนี้เนี่ยนะคะไปขายต่อราคาไม่ตกแน่นอนคุณขายได้ปี 18 อย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนมาดูในส่วนของ body กันดีกว่าคันนี้เนี่ยรองรับการเติมน้ำมันนะคะได้ถึง E85 เลยนะสำหรับเจ้าตัว Altis คันนี้เนาะนะเป็น E85 โรงงานเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะฉะนั้นใครที่กังวลในเรื่องของตัวอัตราค่าน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะอย่างแรกเลยคันนี้เป็นรถยนต์ปี 2016 ใช่ไหมทุกคนแล้วมันสามารถเติม E85 ได้ขอโทษค่ะคันนี้นะคะเป็นรถยนต์ปี 18 เครื่องยนต์ 1.6G 1,600 cc และเติม E85 ได้ด้วยสำหรับห้องเก็บสัมภาระนะคะก็แน่นอนเลยค่ะดูยังไงอย่างแรกเลยนี่ นะคะห้องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างมากเรียกได้ว่าพื้นที่ใช้สอยก็มีเอาไว้ให้ใช้สอยกันได้อย่างสบายและลงตัวมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพามาดูในส่วนของบริเวณท้ายตูดรถกันหน่อยดีกว่าว่าโดน10ล้อเสยหนักๆมาหรือเปล่านะคะทุกคนไม่ต้องตกใจยางอะไหล่ไม่ได้หายไปไหนนะคะจริงๆน้องมีมาให้กับรถค่ะเพราะว่าแม่แรงและเครื่องมือซุ้มล้อยังอยู่แต่เพียงแต่ว่าเราแกะออกเพื่อตรวจเช็คนะคะบริเวณริ้วรอยร่องรอยต่างๆบริเวณท้ายรถนั่นเองค่ะว่าน้องคันนี้เนี่ยนะคะแอบโดน10ล้อจิ้มตูดมาหรือเปล่าค่ะยาแนวเดิมโรงงานยังอยู่ครบๆแบบนี้เหลืองๆนวลๆแบบนี้ไม่มีสีโป๊แบบนี้รับรองว่ารถคันนี้ไม่ได้โดนชนท้ายหนักมาอย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวโบจะพาทุกคนไปดูกันในส่วนของบริเวณด้านในนะคะสำหรับเจ้า Altis คันนี้กันดีกว่าแล้วเดี๋ยวพาไปดูว่าเลขไมล์ของน้องเนี่ย 70,000 จริงไหมเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้โบพาทุกคนเข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านในห้องผู้โดยสารของเจ้าตัว Altis คันนี้เนาะคันนี้ปี 18 นะคะโบให้ดูแผ่นเพจไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ข้อดีของเขาอย่างแรกเลยที่โบชอบเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตปรับเบาะนิดนึงนะคะSRS Airbag ตรงนี้ค่ะ Airbag ให้ 7 ใบในรถ 1 คันถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากเมื่อเทียบกับรถที่เป็นปีเดียวกัน segment เดียวกันรุ่นเดียวกันในตลาดบ้านเราที่ให้ Airbag มาถึง 7 ใบนะคะแล้วก็อีกสิ่งนึงที่โบชอบคือตรงนี้ทุกคน ไฮไลท์เลยโบเชื่อว่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ยเวลาก่อนที่จะผู้ชายก็ได้นะจริงๆอ่ะเวลาก่อนที่จะลงรถจะอะไรเราก็ต้องตรวจเช็คแบบเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างนี้กันนิดนึงนะคะอันนี้ก็มีในส่วนของไฟนะส่องให้เนาะแล้วก็มีกระจกที่สามารถเลื่อนแล้วก็พับปิดแบบนี้ได้อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะคะแล้วบริเวณด้านในก็เป็นเบาะภายในสีครีมหรือว่าสีเบจแบบนี้ค่ะเป็นเบาะหนังที่ถูกออกแบบมานะใช้สำหรับที่เราสามารถใช้ทิชชู่เปียกเช็ดทำความสะอาดได้ใช้น้ำยาเช็ดทำความสะอาดใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดทำความสะอาดได้ไม่ก่อให้เกิดอันตรายของเบาะอย่างแน่นอนค่ะแล้วทุกคนซูมมาดูกันตรงนี้เลยอย่างที่เล่าให้ฟังว่าปี 18 หายากแล้วไม่ 74,900 แบบนี้หายากกว่าค่ะทุกคนนะขอ sound effect เลยนะเสียงตบมือดังๆเลยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่หายากมากๆเลยนะสำหรับ Altis ในบ้านเรานะคะและบริเวณตรงนี้ค่ะก็เป็นในส่วนของ เขาเรียกว่าหน้าจอนะคะเป็นแบบเป็นเครื่องเล่นนะคะ DVD นะเหมือนทั่วไปเลยอันนี้ออกห้างก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะก็จะมีที่เสียบ AUX หรือที่เสียบ USB แต่นะใครมาจากคลิปวิดีโอนี้นะคะอยากได้จอ Android พร้อมกล้องหลังเดี๋ยวมาคุยกันได้เกียร์นะคะก็เป็นเกียร์ในส่วนเกียร์อัตโนมัติ 7 speed เรียบร้อยแล้วค่ะมีโหมด manual ให้คุณได้เลือกเล่นกันด้วยนะคะก็มีที่วางแขนที่อะไรถือว่าเป็นรถเอนกประสงค์คันหนึ่งเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันที่บริเวณนะคะด้านหลังกันดีกว่านะคะว่าคันนี้จะนั่งสบายขนาดไหนและจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้โบพาทุกคนนะคะเข้ามาอยู่ที่บริเวณนะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังของเจ้าตัว Altis 1.6G ปี 18 คันนี้ค่ะนะคะสัญลักษณ์ Airbag รอบคันจริงๆเขาให้มาถึง 7 ใบจริงๆค่ะทุกคนและบริเวณด้านหลังก็มีในส่วนของช่องเสียบ USB ให้นะคะทั้ง 2 ช่องแบบนี้นะคะหมดปัญหาหมดกังวลใจหมดเรื่องตีกันเวลาชาร์จแบตเลยนะคนนู้นก็แบตหมดคนนี้ก็แบตหมดนะคะนี่สามารถที่จะเสียบชาร์จได้เลยนะคะ2ช่องแบบนี้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนั่นเองค่ะจริงๆผมมองว่าอันนี้มันตอบโจทย์มากเลยนะเผื่อใครที่ออกไปแล้วแบบอยากจะได้เอาไปวิ่งแก๊ปด้วยบางทีรับผู้โดยสารมาเนี่ยถ้าเกิดรับผู้โดยสารสนามบินรับผู้โดยสารฝรั่งหรือเหมางานนะคะข้ามจังหวัดเนี่ยนะเชื่อว่าผู้โดยสารหลายท่านเนี่ยก็อยากจะมีในส่วนของที่ชาร์จไฟแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกนะคะให้กับลูกค้าของคุณได้อย่างดีมากๆเลยนะคะเอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูกันในส่วนของบริเวณห้องเครื่องกันดีกว่าว่ารถคันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะนะต้องบอกเลยค่ะว่าอันนี้คือเจ้าหน้าตาเครื่องยนต์นะคะ Duo VVTi นะขนาด 1,600 ซีซีของ Altis 1.6G ปี 18 คันนี้ค่ะนะคะแน่นอนเลยเครื่องยนต์นะคะเดินเรียบเสียงเพราะนะคะไม่มีเสียงรบกวนใจอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญต้องบอกเลยค่ะว่าหากใครนะคะที่จองและรับรถนะคะภายในวันที่ 10 สิงหาคม 2565 นี้นะคะและหากคุณกังวลค่ะว่ารถคันนี้เครื่องยนต์จะเสียไหมระบบเกียร์จะมีปัญหาไหมเบรก ABS อะไรต่างๆ จะเกิดปัญหาของคุณหรือไม่ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเรามีการรับประกันเนี่ยเครื่องเกียร์ให้นะคะ2ปีนะคะเต็มๆเลยค่ะพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก 24 ชั่วโมงนั่นเองค่ะเอาละค่ะถ้าใครอยากเป็นเจ้าของ Altis คันนี้ปี 18 ไมล์ 74,000แท้นะคะ วันนี้รับโปรโมชั่นไปเลยค่ะ เพียงแค่คุณกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปที่หน้า Facebook ของคุณนะคะ ให้ลองไปแชร์ได้ หรือสามารถแคปคลิปวิดีโอนี้นะคะส่งมาให้ทางแอดมินได้ใน inbox ค่ะ หรือโทรมาแล้วแจ้งว่าดูมาจาก YouTube วิดีโอนี้นั่นเองค่ะ คุณก็จะมีสิทธิ์รับในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นช่วยผ่อนนานสูงสุด 12 เดือน หรือใครนะที่เป็นสายเที่ยวนะ วันนี้รับโปรโมชั่นไปเลยค่ะเติมน้ำมันฟรีนานสูงสุดค่ะ 12 เดือนเช่นเดียวกันค่ะ กับราคาเจ้าคันนี้เพียงแค่ 477,000 บาทเท่านั้นค่ะ Altis ปี 18 แท้จด 18 ไมล์ 70,000 นะคะแบบนี้ต้องบอกว่าราคานี้หาที่ไหนไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะบอลและเจ้า Altis คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ